สวัสดีครับ ผมชื่อบัญชาโชติกเสถียรนะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาทำบุญใหญ่กับวัดใหญ่นครชุมนะฮะแห่เทียนเข้าพรรษา โดยแห่จากวัดใหญ่นครชุมไปที่ตลาดบ้านโป่งริมน้ำนะครับ แล้วก็ได้กุศลแรงครับนำทีมดารามาของสวัสดีมีชาติเซริโอ แล้วก็ได้ของสตาร์บันเทิงมาช่วยทำรายการของเรา เราก็ฝากของสตาร์บันเทิงด้วยนะครับ แล้วก็ผลงานที่ผมมีอยู่ก็คือ 1 เล่นภาพยนตร์เรื่องฮีโร่ต้มแซ่บนะฮะแล้วก็ ปะชาดะนะฮะเป็นหนังภาพยนตร์นะฮะจะออกฉายโรงก็รู้สึกว่าประมาณเดือนธันวานี้นะครับ ปี 66 นี่นะฮะแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสตาร์บันเทิงฝากไว้ด้วยนะครับ ในใจของพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณมากครับผม